อยู่กับ PPV รถดีน่าใช้ราคาประหยัดกับ ISUZU MU เซเว่น VGS Turbo ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปจัดไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ในช่วง หน้าฝนแล้วนะน่าจะหน้าฝนใช่ไหมฝนอุบลเริ่มมีฝนแล้วนะครับปลายเดือนพฤษภาคม ก็หลายคนที่อยากจะหารถครอบครัว นะครับไปกันได้หลายคน นะครับหรือว่าเอาไว้ท่องเที่ยวก็ได้วันนี้ผมอยู่กับ MU เซเว่น นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาไม่แรงมากแล้วก็เป็นเจ้าของได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดซื้อผ่อนเองก็แล้วแต่วันนี้ผมเอาตัวถือว่าเป็นตัวท็อปสมัยนั้นนะครับ Auto Four นะ Auto Four ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับ MU เซเว่น ตัวนี้ก็คือ MU เซเว่น มันจะมีสองบล็อกใช่ไหมก็คือตัว ตัวธรรมดานะครับที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก แรงม้ากับตัว VGS ที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าก็คือบล็อกเครื่อง สามพัน เหมือนกันเนี่ยมีจมูกหรือไม่มีจมูกนะครับแต่วันนี้ราคาที่ผมเอามานำเสนอให้เนี่ย สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ ปกติรถเก๋งก็ราคาประมาณนี้นะครับมาดูสภาพว่าเฮ้ยสอทำไมเอามาขายราคานี้รถมันมีปัญหามาหรือเปล่านะครับสภาพเป็นยังไงนะครับขออนุญาต พาดูสภาพเลย ก็ผมว่ามันก็พอใช้นะครับพอใช้อาจจะไม่ได้แบบว่าอ่าเดี๋ยวขออนุญาต อาจจะไม่ได้แบบสวย กิ๊บเหมือนกับรถที่ผมรีวิวไปหลายคันแต่ว่ามันก็พอพอได้นะครับพอได้ในในราคาที่ เป็นเจ้าของได้ง่ายนะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ผมเล่าให้ฟังก็คือหลายคนยังว่าสอทำไมคันก่อนสอขายไปแค่ แค่อะไรนะสามแสนสี่หมื่นเก้าอ่ะรถปีเดียวกันทำไมตัวนี้ราคาแพงกว่าตั้งห้าหมื่นก็คือ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเครื่อง i-Tech ตัวนี้นะครับสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี ตัวนี้มันจะมีอยู่สองอ่าเหมือนกันเครื่องเดียวกันแต่ว่าตัวนี้เป็นอ่า VGS Turbo นะครับ Turbo แปรผันแล้วตัวที่ผมขายไป สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวนั้นเป็นอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกแรงม้านะครับตัวนี้เขาเรียกว่าฝาฝาทองแล้วนะครับฝาทองนะครับ VGS Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าอ่าตัวนี้ฉะนั้นแล้วนี่คือความแตกต่างที่ผมขายไปในในโฉมเดียวกันนี่แหละนะครับหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าไม่มีไม่มีไม่มีดังนะครับไม่มีจมูกนั่นเองแล้วก็วิธีการดูความเดิมของรถ Isuzu เนี่ยนะครับดูที่เพจเหมือนกันกับ Toyota แต่เพจของ Isuzu เนี่ยนะครับก็จะมีลูกดีเบตนะครับหาส่องดูได้แล้วก็สามารถเราล้วงเข้าไปดูได้นะครับ ลูกดีเบตตัวเนี้ยเนี่ยจะสั้นมากถ้าถ้าเดิมมาจากโรงงานจะสั้นแบบแบบ ลูกไม่เจอตอนะครับลูกไม่เจอตอแต่ถ้าล้วงเข้าไปปุ๊บเนี่ยลูกดีเบตยาวๆเนี่ยเรียบร้อยนะครับ อ่าแต่ครั้นี้สั้นสนิทเลยนะครับฝาเดิม เอาง่ายๆคือต้องบอกอย่างนี้ รถสิบกว่าปีใช่ไหมสิบปียัง น่าจะใช่นะสิบกว่าปีแล้วนะครับเนี่ย ชนิดว่าน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับแล้วก็เป็นรถบุคคลธรรมดาด้วยในราคานี้ไม่ได้มีไม่ได้มีการบวกแวตนะครับไม่ได้มีการเก็บไม่ได้มีการเสียภาษีอ่ะพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่รถนิติบุคคลเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับ เนี่ย เก้ากุมภาสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับกอห้าหกแปดเจ็ดอุบลราชธานีอืม เนี่ย แล้วมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับ ก็อ๋อ ประวัติดีนะ นะครับประวัติดีประวัติดีถือว่าประวัติดี นะครับรถออกรถออกมือแรกอยู่ที่นครปฐมนะครับเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับก็ล่าสุดก็พี่ผมไปซื้อมา แล้วเล่มคันนี้พร้อมโอนทันทีในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับอาจจะเสียแค่ค่าโอนอะไรประมาณนี้นะครับดีดีอย่างดีข้อดีอย่างหนึ่ง สภาพความเดิมการันตีให้รถคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคัน โครงสร้างเดิมทั้งคันชนิดว่าน็อตน็อตโครงสร้างไม่เคยแกะแม้แต่ตัวเดียวโดยเฉพาะน็อตฝากระโปรงเนี่ยสำคัญเวลาดูรถเนี่ย คนรุ่นมือสองเขาจะดูจุดนี้เป็นจุดแรกๆอยู่แล้วนะครับจุดนี้เป็นจุดแรกแล้วก็อย่างหนึ่งสตาร์ทเครื่องนะสตาร์ทเครื่อง นะครับไม่แน่ใจว่าปอยเอากุญแจไว้ตรงไหน นะครับ ขออนุญาต สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเพราะว่า อีซูซุวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วก็เดี๋ยวผมเร่งเครื่องนิดนึง ปัญหาหลักของ อีซูซุ Common Rail ก็คือถ้าคันไหนที่ดูแลบำรุงรักษาไม่ดีนะครับ เวลาเราดึงเข็มวัดน้ำมันเครื่องขึ้นเนี่ย นะครับ ถ้าคันไหนเครื่องหลวมหรือเครื่องไม่ดีนะครับบางคันหนักถึงขั้นแบบมีละอองเป็นไอออกมาเลย นะ อันนี้คือวัดกันเลยเลยนะครับ ถ้าแบบเป็นบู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 ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้อง overhaul เครื่องใหม่นะครับแต่คันนี้เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับดึงเข็มวัดให้ดู นะครับเมื่อกี้เพิ่งไปลองขับมานี่เครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะ นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนิ่มๆเพราะว่าหลายคนเป็นกังวลว่าสอปัญหาหลักของเครื่อง common rail คือมันจะกินน้ำมันเครื่องถ้าดูแลไม่ดีโดยเฉพาะการเลทเขาเรียกว่าการเลทเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ไม่ได้เลยนะครับอีซูห้ามเลทเลยอันนี้เครื่องยนต์นิ่มๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน common rail นะ วี จี เอส Turbo นิ่มๆมาดูภายในกันหน่อยนะครับมาดูภายในกันนิดนึง ตามมาดูภายในกันเลย นะครับ สำหรับภายในตัวนี้ ก็จะเป็น สีสีเบจนะสีครีมนะครับเป็นชุดคือหนังสีเบจสีครีมแล้วก็มีลายไม้ตกแต่งก็จะมีการรอยลอกรอยอะไรตามการใช้งานนะครับรอยลอกตามการใช้งานแต่คันนี้อยากให้ดูก็คือ รับประกันไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้แน่นอน นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบหกกิโลนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหก เนี่ยเป็นก็ Isuzu เป็น รถ ไม่ใช่เป็นรถเจ้าแรกๆนะที่ทำแบบ เกียร์โฟนะครับแบบกดนะครับแบบกดเอา ถ้าเป็นโตโยต้าเมื่อก่อนรุ่นปีเดียวกันก็เข้าไม่เป็นก็เหงื่อตกกันนะนะครับปลดเกียร์โฟไม่ได้นะครับอ่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับใครที่อยากจะได้ออโต้โฟเอาไปขับไปแต่งนะครับก็จะเป็นออฟโรด on-road ก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าคันนี้ในราคาที่ฟังได้นะฟังได้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ผมรับประกันความเดิมของบอดี้ตัวรถให้นะครับรับประกันความเดิมของบอดี้ตัวรถให้เพราะว่าผมแกะดูทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือเมื่อรถมันปีเก่าๆมากแล้วเป็นรถ โฟร์ wheel ด้วย ผมกลัวว่ามันจะใช้งานมันหนักไง นะครับบางทีอาจจะมีไปเฉี่ยวไปชนมาหรือเปล่าฉะนั้นแล้วคันนี้ผมแกะดูทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับในเรื่องของบอดี้โครงสร้างรับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนแน่นอนนะครับอาจจะมีรอยขีดข่วนรอยอะไรตามการใช้งานมันมีอยู่แล้วนะครับรถสิบกว่าปีจะให้ว่าสอให้สอไป confirm ให้หน่อยว่ารถไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับโอกาสเป็นเท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ตัวนี้ติด turbo timer มาให้ด้วยนะครับฉะนั้นแล้วรักษาสภาพเครื่องยนต์เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะใส่ใจในรายละเอียดนะครับแล้วผมไปอ่านดูประวัติการซ่อมประวัติอะไรมาเนี่ยนะครับพวก การซ่อมต่างๆเนี่ยนะครับการเช็คต่างๆเนี่ยคือ ปัญหาในเรื่องของน้ำมันกงน้ำมันเกียร์ฟงทงเฟืองท้ายเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยหมดนะครับสายโยงกงสายโยงเกียร์ที่จะเจอปัญหานะครับการตรวจสอบช่วงช่วงลงช่วงล่างเนี่ยใช้แล้วคันนี้ไปเช็คมาเรียบร้อยหมดแล้ว ก็พร้อมใช้งานเลย นะครับไม่พร้อมใช้งานไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนี่ใบเสร็จผมยังเก็บไว้ให้นะครับสำหรับใบที่เขาที่เขาทำมานะครับระบบของเหลวต่างๆระบบเบรกนะครับช่วงลงช่วงล่างเกียร์เฟืองท้ายอะไรต่างๆนะครับหรือสายโยงเกียร์มันชอบหลุดใช่ไหมสายเขาเรียกว่า เอฟ ซี ของ MU เซเว่นเนี่ยจะทราบข้อมูลตรงนี้ดีใช้แล้วคันนี้แก้ปัญหามาแล้วนะครับ อืมอย่างที่นำเรียนไปเลยก็เอาไปขับอย่างเดียวนะครับตรวจสอบเช็คสามสิบรายการ เรียบร้อยเนี่ยมีใบเช็คตรวจสอบได้นี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถครอบครัวในราคาสุดคุ้มตัวนี้นะครับมี แหวกหลังคาให้ด้วย นะครับสำหรับสาย touring สายท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้หมดสภาพยางก็ยังได้อยู่นะครับเป็นแม็ก เป็นแม็กเดิม Isuzu ติดรถนะครับสภาพยางสักประมาณอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ยาวๆแล้วก็อ่า signature ของ Isuzu ก็คือจะมีจอ built-in ตรงกลางให้นะครับ ก็เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็น MU เซเว่นตัวก่อนๆก็คือ อ่าจะไม่ได้พับเรียบนะจะไม่ได้พับเรียบเหมือนกับ MU-X นะครับจะเป็นการพับเก็บแบบนี้พื้นที่ในการวางสัมภาระหรือว่าเก็บของต่างๆเนี่ยถือว่า กว้างขวางพอสมควรนะครับนี่เวลาเก็บดึงเบาะก็จะมาล็อกไว้ตรงนี้ พื้นที่ใช้งานเยอะกว่า Fortuner ที่ผมชอบรีวิวนะครับพื้นที่การใช้งานก็จะมีโอเคละรอยขีดข่วนรอยอะไรพวกนี้นะครับตามการใช้งานนะนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือรถเนี่ยเดิมเดิมทั้งลำหน้าหลังนี่ไม่เคยแกะแน่นอน นะครับ ซอกซ้ายขวาเดิมสนิท สำหรับคนที่ หารถนะครับออโต้โฟเอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้เป็นรถครอบครัวเอาไว้ลุยแบบออฟโรดก็ได้นะครับหรือวิ่งบนทางปกติ on road นี่ก็ ถือว่าในราคานี้นะในราคานี้นี่ตัวที่ฝาปิดไม่มี นะครับมีสีมีรอยลอก นะครับ ก็ร่องรอยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า เราเก็บสีได้ไหมเราเก็บได้นะครับแต่ผมผมชอบความเสน่ห์อย่างนึงก็คือความเดิมของเขา นะครับความเดิมของ body ตัวรถเนี่ยถือว่ารักษาได้ค่อนข้างดีนะนะครับถือว่ารักษาได้ค่อนข้างดีไม่มีการถอดทำสีอ่ะพูดง่ายๆนี่คือนี่คืออาจจะเป็นเสน่ห์ของของ MU เซเว่นคันนี้นะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของของ Isuzu รุ่นเก่าๆก็จะเป็นลักษณะสีโทนประมาณนี้นะครับ จะเทาจะเทาก็ไม่เทาจ๋านะนะครับจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลจ๋านะครับจะเป็นเทาสีโทนนี้แหละโดยเฉพาะ MU เซเว่นเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆมากนะครับจะไม่เทาจ๋าแบบเทาจางหรือว่าเทาเข้มมาเลย บางทีถ้าถ้าขับออกแดดเนี่ยผมมองเป็นสีน้ำตาลด้วยซ้ำนะ แต่ผมส่วนตัวเนี่ยผมมองเป็นสีน้ำตาลด้วยซ้ำไป นะ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับ หาสภาพสวยเดิมๆแบบนี้ผมว่าน้อยนะผมว่าน้อยนะเท่าที่ผมดูรถมาคืออย่างน้อยรถสิบกว่าปีเนี่ย ประตงประตูหรือว่า ฝากระโปรงเนี่ยนะครับอาจจะสีซีดตามการใช้งานต้องมีถอดการถอดทำสีแต่นี่ผมการันตีให้รถไม่เคยถอดสักชิ้นเดียว นะครับไม่จะเป็นฝาหน้าฝาหลังประตูทั้งสี่บานห้าบานเนี่ย นะครับ เดิมสนิท กับราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับถามว่าซื้อเงินผ่อน พอได้ไหมนะครับก็พอได้แต่อาจจะจัดได้ไม่เยอะนะครับอาจจะจัดได้ประมาณสัก สามแสนต้นๆประมาณนี้นะครับ พอหลายคนจะชอบถามว่าสอบเป็นไงเราผ่อนได้ไหมรถทุกคันสามารถซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับแต่ว่ารถแต่ละคันโอเคละเมื่อมันอายุมากขึ้นนะครับอายุปีมันแก่พูดง่ายๆอาจจะต้องใช้เงินดาวมาบางส่วนนะครับแต่ข้อดีก็คือถ้าใครอยากจะตัดสด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจบเลย นะครับจบเลยมาขับไปเลยนะครับรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเหลือไปโอนอย่างเดียวนะครับโอนต่อภาษีแล้วก็จบได้เลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับ PPV คุณภาพนะครับสภาพการันตี สอไปลองขับมาแล้วนะครับสอไปลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับไปลองขับทดสอบทดสอบระบบเกียร์ฟงเกียร์โฟให้เรียบร้อยนะครับตาไฟก็โอเคแหละอาจจะเหลืองตามการใช้งานตามปีเขาถ้าไปเปลี่ยนมาเป็นตาเทียมมันก็จะยากอีกนะครับตาใสเกินไปก็ไม่ดีนะครับตาหมองเกินไปก็ไม่ดีนะถ้าเปลี่ยนมาตาใสคนก็จะบอกว่ารถชนมาอะไรวันนี้นะครับวันนี้ก็นำรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันมา confirm สภาพให้กับ เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เอฟ ซี ของ ISUZU MU เซเว่น นะครับ ถือว่าสวย สวยๆในรุ่นน่ะถือว่าส่งส่งประกวดได้นะถ้าพูดถึงว่า body โครงสร้างนะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันแล้วกัน ISUZU MU เซเว่น สามจุดศูนย์ Auto โฟร์ ปี ห้าสิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ